ผมคิดว่าการเต้นรำมันเป็นการแสดงออกผ่านขบวนการของการเคลื่อนไหวของร่างกายนะครับผมว่านี่คือสิทธิพื้นฐานที่หนึ่งเลยนะคือร่างกายของเราเนี่ยเราเป็นเจ้าของ ผมพิเชษฐ์ กลั่นชื่นนะครับผู้ก่อตั้งพิเชษฐ์ กลั่นชื่น Dance Company ครับ ผมคิดว่าเราต้องมีสิทธิ์3ส่วน นะฮะอันที่หนึ่งก็คือว่าเรามีสิทธิ์ที่จะแสดงออกซึ่งความคิดของเรานะความคิดของเราต้องถูกแสดงออกและถูกนำเสนอนะฮะไม่ว่าเราจะคิดเหมือนหรือคิดต่างอันที่สองก็คือ คำพูดของเราคำพูดของเราต้องได้รับการได้ยินหรือต้องได้รับการฟัง อันที่3ก็คือเรื่องของร่างกายของเราการแสดงออกของร่างกายของเราสิทธิของร่างกายของเรา ต้องได้รับการมองเห็นนะผมคิดว่า3ส่วนนี้สำหรับผมนะฮะเป็นประเด็นหลักๆในเรื่องสิทธิมนุษยชนก็คือว่าเฮ้ยความคิดคำพูดแล้วก็ร่างกาย นะต้องมีความเป็นอิสระ คืองานชิ้นนี้จะผ่านสัญลักษณ์นะครับที่เป็นนกนกจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ในการเล่าเรื่องนะครับตั้งแต่ต้นจนจบเราทราบกันดีอยู่แล้วว่ามันคืออิสรภาพและก็เสรีภาพนะครับสิ่งที่ผมอยากให้ผู้ชมที่มาอยู่ในงานแล้วก็ได้เห็นมันนะฮะกลับไปตั้งคำถามนะฮะกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งกลับไปตั้งคำถามกับสิทธิของคนอื่นว่าเรามีสิทธิแค่ไหนในตัวคนอื่นเรามีสิทธิแค่ไหนในตัวเราเองนะครับแล้วก็กลับไปตั้งคำถามในเรื่องสิทธิผ่านโครงสร้างในระบบวัฒนธรรมคือมันไม่ได้หมายความว่า ลูกเราเราจะทำอะไรกับลูกเราก็ได้นะฮะคือภรรยาเราเราจะทำอะไรกับภรรยาเราก็ได้หรือแม้กระทั่งคนใช้ในบ้านเราจะทำอะไรกับเขาก็ได้อะไรเงี้ยถ้ามันเคารพกติกานี้ได้นะครับจริงๆแล้วเราจะอยู่กันด้วยหน้าที่ ด้วยหลักการและด้วยเหตุผลเวลาที่เราจะดุหรือเราจะเอาความผิดจากใครเนี่ยเราจะเอาความผิดด้วยหน้าที่ที่เขาไม่ปฏิบัติเห็นไหมฮะแต่เราจะไม่เอาความผิดกับเขาด้วยว่าเขาเป็นเด็กกว่าเราถ้ามันสิทธิมนุษยชนมันเท่ากันทั้งประเทศเนี่ยการพัฒนาประเทศมันเดินทางได้เร็วขึ้นแน่นอน